เบรนบาลานซิ่งสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับการทำแบบฝึกหัดเล่มที่2นะครับ วันนี้ เราก็ยังอยู่ในเรื่องการใช้นิ้วมือในการทำเล่ม2นะครับ วันนี้เราจะไปทำในหน้าที่34 กับ 35 นะครับ ในเรื่องของการลบฐาน5นะครับ วันนี้เราจะเข้าในเรื่องของการลบ3นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือในเรื่องของการท่องสูตรนะครับ ทั้ง4ตัวในเรื่องของการลบนะครับ ก็จะมีลบ1ไม่ได้บวก4ลบ5นะครับ ซึ่งเราเรียนผ่านไปแล้วนะครับ ลบ2ไม่ได้ก็บวก3ลบ5เราก็ทำไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับ เราก็จะทำในเรื่องของลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5นะครับและในคลิปถัดไปก็จะเป็นลบ4ไม่ได้ก็ต้องบวก1ลบ5นะครับ วันนี้เราอยู่ที่เรื่องของการลบ3นะครับ ลบ3ไม่ได้ก็ต้องบวก2ลบ5นะครับบวก2ลบ5ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ บวก5ลบ3ไม่ได้ก็บวก2ลบ5บวก2ลบ5บวกอีก1เซต3เอาใหม่นะครับบวก5ลบ3ไม่ได้ก็บวก2ลบ5บวก2ลบ5บวกอีก1เซต3อีกครั้งบวก5ลบ3ไม่ได้ลบ3ไม่ได้ทำไงครับบวก2ลบ5บวกอีก1เซต3ข้อที่2นะครับบวก5บวก3ไม่ลบ3ไม่ได้ลบ3ไม่ได้ทำยังไงบวก2ลบ5ก็บวก2แล้วก็ลบ5นะครับ แล้วก็บวกอีก2เซต4เอาใหม่เมื่อกี้ ผมเขียนไว้ก่อนแล้วนะครับเราทำอีก2ครั้งนะครับบวก5ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวกอีก2เซต4บวก5ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวกอีก2เซต4นะครับ ข้อที่3นะครับ บวก5ลบ3ไม่ได้ทำไงครับบวก2ลบ5แล้วก็บวกอีก3ได้ไหมไม่ได้ บวก3ไม่ได้เราเรียนไปแล้วก็คือต้องบวก5ลบ2เซต5เอาใหม่นะครับบวก5ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวก3ไม่ได้บวก5ลบ2เซต5อีกครั้งหนึ่งบวก5ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวก3บวกอีก3ไม่ได้ก็บวก5ลบ2เซต5 ต่อไปบวก5ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวกอีก6เซต8บวก5ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวกอีก6เซต8บวก5ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวกอีก6เซต8ข้อ5ครับบวก5ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวกอีก7เซต9บวก5ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวก7เซต9บวก5ลบ3ไม่ได้ก็บวก2ลบ5บวกอีก7เซต9นะครับ ข้อที่6นะครับบวก7ลบ3ไม่ได้ลบ3ไม่ได้ทำไมครับบวก2ลบ5แล้วก็บวกอีก5เซต9บวก7ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวกอีก5เซต9บวก7ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวกอีก5เซต9ข้อต่อไปข้อที่7ครับบวก6ลบ3ไม่ได้บวก3ลบบวก2ลบ5เอาใหม่บวก6ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวกอีก1เซต4บวก6ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวกอีก1เซต4บวก6บวกลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวก1เซต4ข้อที่8นะครับบวก7ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวกอีก5เซต9บวก7ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวกอีก5เซต9บวก7ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวกอีก5เซต9บวก6ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวกอีก5เซต8บวก6ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวกอีก5เซต8บวก6ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวกอีก5เซต8ข้อ10นะครับบวก5ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวกอีก7เซต9บวก5ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวกอีก7เซต9บวก5ลบ3ไม่ได้บวก2ลบ5บวก7เซต9 อ่ะเรียบร้อยนะครับในหน้าที่20 34นะครับอ่ะต่อไป35นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับอยู่เรื่องเดิมนะคือเรื่องลบ3นะครับ เราต่อกันเลยนะครับบวก9ลบ3ไม่ได้บวก2บวก9ลบ3ได้เลยลบอีก2ไม่ได้นะครับก็ต้องบวก2ลบ5บวก3ลบ5เอาใหม่บวก9ลบ3ลบ2ไม่ได้บวก3ลบ5เซต4บวก9ลบ3ไม่ได้ลบ3ได้ลบอีก2ไม่ได้บวก3ลบ5เซต4บวก9ลบ3ลบอีก2ไม่ได้บวก3ลบ5เซต4ลบ2อยู่ในหน้าที่แล้วนะครับ หน้าที่ผ่าน2หน้าที่ผ่านมานะครับ ถ้าใครจำไม่ได้นะครับดูตรงนี้นะครับลบ2ไม่ได้ก็บวก3ลบ5ข้อที่2บวก6ลบ2ไม่ได้บวก3ลบ5ลบ3เซต1บวก6ลบ2ไม่ได้บวก3ลบ5ลบอีก3เซต1บวก6ลบ3ลบ2ไม่ได้บวก3ลบ5ลบอีก3เซต1ข้อ3นะครับบวก7ลบ2ไม่ได้ ลบ2ไม่ได้ทำไงครับบวก3ลบลบ2ได้ ลบอีก2ไม่ได้บวก3ลบ5บวก7ลบ2ลบอีก2ไม่ได้บวก3ลบ5บวก7ลบ2ลบอีก2ไม่ได้บวก3ลบ5เซต3ดูเหมือนว่าหน้านี้จะไม่ใช่ลบ3นะครับแต่จะเป็นลบ2นะครับไม่เป็นไรทำได้เลยนะครับบวก6ลบ2ไม่ได้ก็บวก3ลบ5ลบบวกอีก5เซต9บวก6ลบ2ไม่ได้บวก3ลบ5บวก5เซต9บวก6ลบ2ไม่ได้บวก3ลบ5บวก5เซต9บวก4บวก1ไม่ได้บวก5ลบ4ลบอีก2ไม่ได้บวก3ลบ5เซต3บวก4บวก1ไม่ได้ก็บวก5ลบ4ลบ2ไม่ได้ก็บวก3ลบ5บวก4บวก1ไม่ได้ก็บวก5ลบ4ลบ2ไม่ได้ก็บวก3ลบ5เซต3ต่อไปครับ บวก5ลบ2ไม่ได้ก็บวก3ลบ5บวกอีก6เซต9บวก5ลบ2ไม่ได้ก็บวก3ลบ5บวก6เซต9บวก5ลบ2ไม่ได้ก็บวก3ลบ5บวก6เซต9 บวก7ลบ2ลบอีก2ไม่ได้บวก3ลบ5บวก7ลบ2ลบอีก2ไม่ได้บวก3ลบ5บวก7ลบ2ลบอีก2ไม่ได้บวก3ลบ5เซต3ข้อที่8บวก9ลบ4ลบอีก1ไม่ได้บวก4ลบ5บวก9ลบ4ลบอีก1ไม่ได้บวก4ลบ5บวก9ลบ4ลบอีก1ไม่ได้บวก4ลบ5เซต4ข้อ9นะครับบวก5ลบ2ไม่ได้บวก3ลบ5บวกอีก6เซต9บวก5ลบ2ไม่ได้บวก3ลบ5บวกอีก6เซต9บวก5ลบ2ไม่ได้บวก3ลบ5บวกอีก6เซต9ข้อสุดท้ายนะครับบวก5ลบ2ไม่ได้บวก3ลบ5บวกอีก1เซต4บวก5ลบ2ไม่ได้บวก3ลบ5บวกอีก1เซต4บวก5ลบ2ไม่ได้บวก3ลบ5บวกอีก1เซต4บวก5ลบ2ไม่ได้บวก3ลบ5บวก1เซต4ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับในหน้าที่35นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับในเรื่องของการลบ3นะครับ และก็ลบ2นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ เจอกันในคลิปถัดไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ